มาทีไรก็หล่อ มาทีไรก็ไม่เคยผิดหวัง มาทีไรก็เปลี่ยนพัฒนาแล้วดีขึ้นเรื่อยๆ ดีขึ้นเรื่อยๆ เป็นใครไปไม่ได้ค่ะ NATTHEW
เฮ้ยสวัสดีครับ
เย้
NATTHEW ครับผม
สวัสดีครับ
นี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รู้ไหม
โอ้โห
ใน วันนี้นี่ก็ร้องซะอันแรกใช่
โอ้เดี๋ยวนะ
อ้าวอ้าวอ้าว
เพลงนั้นเก่าจริง
เก่าจริง
ใช
ครับ
แบบเวลานางเอ่กเขาตัวเล็กทุกคน
นี่เขา
ไม่ได้ดูผมเลยใช่ไหม
ดูดูดูน้องสิ
ดูดู
อ๋อโอเค
ดูน้องสิ
ไม่ดูร้องเพลงได้ได้ไงล่ะ
อ๋อครับ
เออเออ
โถ่เอ้ย นะ
ยังไงล่ะทำไม
ล่าสุดก็โกอินเตอร์อีกอะ
เหงาเลยดิ
เหงาดิ
เนี่ยมาเจอ
ดูหล่ออะคือคุณทำยังไงให้ดูแลตัวเองยังไงให้แบบทำงานหนักแล้วแบบ
ผมด้วยครับ
ยังดูดี
สุขภาพยังแบบขนาดเนี้ย
เขาไม่ได้ดูแลยังไงคือ
ครับ
ของเขามาดีพื้นฐานเขาดี
อ๋อ
ถ้าคิวอยากเหมือนNATTHEW
เออ
เดี๋ยวเขาแนะนำให้
ทำไงอ่ะ
ตายแล้วเกิดใหม่
โอ้นี้
โหด
ใจร้าย
โหดมากก็
ใจร้าย
คิวก็น่ารักแนว
ไม่มีอะไร
เออ
เออก็ก็พี่ก็น่ารักอยู่แล้วแต่ว่าวิธีของผมก็ง่ายๆก็ออกกำลังกายดูแลตัวเองอยู่เรื่อยๆอะไรอย่าง
คิว เออ ค่ะ
ครับ
นี่ไง
เงี้ยครับผมอาหารการกินก็พยายามดูแลแล้วก็เรื่องนอนก็สำคัญครับ
อ๋อสำคัญเรื่องนอนนี่
อืม
อืม
สำคัญมาก
ใช่
นะครับและตอนนี้เป็น
นี่คิวนอนจนหน้าเป็นหน้าแบบเป็นรอยเลยนะคะ
ไม่ใช่ใส่หมวกกันน็อกมา
<laughs>
ขับมอเตอร์ไซค์มาเดี๋ยวพัดตีเลย้เออ
โอ วันนี้ทำรายการเดียวใช่ไหมครับ
โอ้ยเป็นหลายงานหลายงาน
โอ้ย
นี่ภาษีมาเก็บเลยนะละเยอะงาน
อ๋อ อ๋อ
ใช่ครับผม
เยอะ
เหรอ
แจ็คชนัทพลครับผม
<laughs> เปลี่ยนชื่อกันทันหัน <laughs> โหยิ่งเครียดๆเรื่องภาษีอยู่
<laughs> บอกก่อน
ครับผมผมสองจงฮีครับนพเก้ากอเจริญกิจครับผม
โอ้ย
เออ
โบยคนอื่นมาตลอดเลย
โอ้
เออ
ครับผมจำจำไม่ได้
ดิฉันดิฉันพี่เจริญค่ะ
ครับผมเจมิกเจริญแซ่จู
เจนพี่เจริญแซจู
ครับผมนี่คือชื่อที่คุณผู้ชมก็สามารถตาม
ที่
ใช่
กันได้NATTHEW ไผ่งามครับผม
คุยกับ NATTHEW คุยกับนัทดีกว่า นัทจะไปเกาหลีเมื่อไหร่คะได้ข่าวว่า
เออ
ก่อนหน้านี้มีเอ่อ fan meeting ในในกรุงเทพไปในเมืองไทยไป
ใช่ใช่ครับใช่ครับก็คือคือกำหนดการที่จะไปเกาหลีอย่างแบบแน่ๆชัดๆออกมาเนี่ยยังไม่ออกมานะครับแต่ว่าก็คือเรารู้ว่าเออเร็วๆนี้แหละที่
เออ
เร็วๆนี้
เราจะต้องไปทำงานต่อแล้วก็ไปคราวเนี้ยจะไปนานขึ้นไปกว่าปกติคือใช้เวลาเป็นครึ่งปีหรือมากกว่า
อืม
เฮ้ย
นั้น
อืม
โหแฟนๆคิดถึงแย่เลยเลยจัดแฟนมีตเงี้ยเหรอ
ใช่ครับก็เลยจัด fan meeting ขึ้นมาเพื่อให้แฟนๆ เหมือนแบบเออได้มาเจอกันก่อน
ได้เจอกัน
มาฟังนักร้องเพลงมาเออร่วมกิจกรรมกับเราใกล้ชิดก่อนที่เราจะไปทำงานยาว
อืม
แล้วถ้าเกิดแฟนๆไปเกาหลีจะมีโอกาสได้เจอนัทไหม
ๆ ถ้าแฟนๆ ไปเกาหลีอะครับ ก็ถ้า
คือนัทจะต้องเก็บตัวไหม จะต้องแบบว่า
สมมติเขาตาม Twitter ตาม
ครับ
คือที่จริงอ่ะ
Instagram คุณเงี้ยเขาจะได้เจอคุณไหม
ใช่เพราะเรารู้สึกว่าเราอ่ะไปที่นู่นเราไม่เจอดาราเกาหลีเลยไงเราก็เลยรู้สึกว่านัทจะ
ใช่
อ๋อ
ต้องโดนเก็บตัวแน่เลย
ผมไปนี่เจอหมดเลยไม่เจอคนธรรมดาเลย
คุณเจอใครอ่ะ
เจอใครครับ
เจอหมดแล้วผมไปคอนเสิร์ตใช่
<laughs> เดี๋ยวนะเจอไปคอนเสิร์ตก็ต้องเจอครับ
อีนี่ ค่ะ
เออคือคือถ้าแฟนๆ
เออ
ตามไปเนี่ยก็ดูตามงานได้ อย่างที่ผมไปครั้งที่แล้วตอนตอนที่เดบิวต์เพลง She's Bad อะครับในวันที่ขึ้นขึ้นเวที
ค่ะ
M Countdown หรือว่าในวันที่ขึ้นมาม่าที่ฮ่องกงก็คือแฟนๆ
เออ
ก็จะรู้งานแล้วก็ตามไปได้
อืม
อ๋อ
แต่ว่าในในวันที่เราไม่ได้มีงานแบบ เหมือนถ่ายรายการหรืออะไรเงี้ยเราก็จะเป็นกระบวนการของการฝึกฝน
อืม
ฝึกฝน
ก็จะอยู่ในห้องซ้อมหรืออะไรเงี้ยซึ่งก็อาจจะไม่ได้
อ่า ไม่ได้เจอ
พบตัวยาก
เจอกัน
ใช่
ครับ
นะครับผมเข้าเป็นว่าตอนนี้อยู่ไทยอยู่ก็สามารถติดตามได้แต่วันนี้ NATTHEW มาแน่นอนจะต้องมีอะไรอัปเดต
ใช่ค่ะ ช่วงนี้ก็มาดมกันให้เต็มที่
<coughs> อะไรนะ
อย่างแน่นอน
ช่วงนี้ก็มาดมกันให้เต็มที่
เล่นละ อ๋อ
เออ
แล้วเดี๋ยวน้องไปไกลแล้วไงดม
โอเค
ครับ
ยาก
<laughs> เหรอ
<laughs> มันต้องมาอยู่ใกล้ชิดกันให้เต็มที่ใช้เวลากันให้เต็มที่
เออ
นะฮะอ้าว
ครับ
นะคะ
วันนี้ NATTHEW มีอะไรมาฝากแฟนๆสำหรับตัวเราเอง
คือว่าผมเนี่ยคืออ่าใน มีของขวัญสองชิ้นให้
อืม
ครับ
แฟนๆก่อนที่เราจะไปทำงานที่เกาหลียาวๆเหมือนแบบว่าให้แฟนๆรู้สึกหายคิดถึงหนึ่งก็คือผ่านไปแล้วเป็นงานแฟนมิทติ้ง
ค่ะ อืม
ครับ
ซึ่งอ่าอันนั้นก็ประสบความสำเร็จอย่างดีมีแฟนๆมาร่วมงานเยอะมากแล้วก็มีอีกผลงานหนึ่งคือเป็นเพลงใหม่
เฮ้ย
อืม
เพื่อให้แบบเหมือนเป็นของขวัญให้แฟนๆมีความหมายดีๆมอบให้กับแฟนๆเพื่อที่จะแบบเออเราไปทำงานตรงนู้นนะเวลาคิดถึงเราก็เปิดฟังเพลงนี้หรือได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ก็เหมือนยังยัง
นอกจากคิดถึงแล้วบอกว่าจะโหยหาด้วยพอเพลงดังแล้วก็จะไม่มีคอนเสิร์ตอะนะคือ
ใช่ยังคลอคลออยู่ไง เออ ยังคลอ
ใช่ครับ
ตามตัวไม่ได้นะครับวันนี้เพลงใหม่ของ
ใช่ครับ
NATTHEW ชื่อเพลงว่าอะไรครับ
ครับผมชื่อเพลงใหม่ก็คือเพลงไม่เสียใจที่ได้รักเธอครับผม คุณคุณไหมคุณคุณไหม
กระตุกอ่ะคุ้นมาก
คุ้นอะเพลงนี้เหมือน
คุ้น
คือ
เพลงของพัชชา
พัชชา
ใช่จริงๆแล้วเป็นเพลงของพี่พัชชาครับ
แล้วยังไงอ่ะยังไงอ่ะทำไมอ่ะ
ก็
what what happened
คือมันมีอะไรน่าตกใจอะไรหรือเปล่า
อยากรู้ไง
What happened
ไม่เพราะว่าที่จริงเป็นเป็นโปรเจกต์ที่น่าตื่นเต้นเพราะว่าบริษัทเราหรือค่าย
เออ เออ ขอคำว่าบริษัทอีกรอบ
บริษัทเราหรือค่ายของ
<laughs> ครับ
มันเป็นภาษาอังกฤษเหรอวะ
เราเนี่ย
มันเป็นภาษาไทยพี่
ยังไม่ค่อยยังไม่ยังไม่ได้ทำแบบพวก
อะไรอะไร
cover
อ่
อ๋ออ๋ออ๋
ไง เอ
าเออ
อ
อยังไม่ได้ทำแบบนั้น
คืออ่างั้นเล่าเลยละกันก็คือเพลงเพลงนี้เนี่ยเอ่อเป็นเป็นเพลงที่เอาเพลงพี่พัชชาเพลงไม่เสียใจที่ได้รักเธอมาเอ่อ cover อีกครั้งหนึ่งเรียบเรียงใหม่
เออ
ตีความเปลี่ยนไปนิดนึง
อืม
ในตอนแรกเนี่ยก็ไม่นิดนะก็เยอะเหมือนกันแต่ว่ายังยังคงความรู้สึกดีๆอยู่ในแง่ของความรักที่เราไม่เสียใจที่เราได้รักใครสักคนแต่ว่าเวอร์ชันพี่พัชชาเนี่ยจะเป็นการตีความอย่างคู่รักแต่
อืม
อืม
ผมเนี่ยตีความเพลงเพลงนี้แบบผมและแฟนๆ
อื
ว่าว่าเอ่อเราเกิดมาครั้งนี้เนี่ยผมล่าฝันผมทำงานเนี่ยผมรู้สึกว่า
ม
ผมไม่เสียใจที่ได้เจอพวกเขาแล้วก็เขาพวกเขาก็คงไม่เสียใจเหมือนกันที่ได้เจอเราได้เป็นกำลังใจให้กับเราอะไรเงี้ยครับ
อืมนี่คือเป็นโปรเจกต์พิเศษจาก True Academy Fantasia
ใช่เป็นเพลงพิเศษทำขึ้นมาใหม่แล้วก็เพลงเพลงนี้เนี่ยตอนแรกถ้าใครจำได้เพลงพี่พัชชาจะออกแนวแบบช้าๆหน่อย
ช้าๆเศร้า
ฟังแบบว่าโอ้ซึ้งมากอะไรเงี้ยนะครับก็แต่ว่าคราวนี้เนี่ยเอ่อเรียบเรียงดนตรีใหม่โดยพี่แม็กซ์สรันนะครับผมก็
ๆอืม โอ้โหเทพ
เทพเทพของเราก็เรียบเรียงใหม่เป็นแบบว่าแนวแบบมีจังหวะ
เทพเทพ
ค่ะ
มีเดียมากขึ้นแล้วก็
เออตามสไตล์เขา
ใช่ฟังแล้วเราก็จะรู้สึกแบบเออเป็นการถ่ายทอดแบบ อมยิ้มอะแบบฟังแล้วแบบเออ
อืม
เออ
รู้สึกดีจังเลยอะไรเงี้ยครับ
มีจังหวะนิดหน่อย
ใช่ครับ
นะก็เหมาะกับ NATTHEW ด้วย
อืม
แล้วเป็นแค่
ฮะ
NATTHEW คนเดียวหรือเปล่าหรือว่ามีศิลปินท่านอื่นก็นำเพลงเก่าของศิลปินใน
อื่นๆอีกไหมคะ
เอ เอฟ มา cover ใหม่
อ๋ออันนี้อันนี้เป็นเป็นผมคนเดียวนะครับเป็น
โอ้เป็นโปรเจกต์พิเศษเลยคนเดียว
นี่ไง
ใช่เป็นเป็นเพลงพิเศษของอ่าก่อนที่จะไปเกาหลีเนี่ยทำขึ้นมาให้แฟนๆโดยเฉพาะครับ
เออทำไมไม่เอาเพลงซานี้มา cover มาคือเขาไม่ดังหรือไง คือยังไงเราถึงเอาเพลงวัชชาพี่พี่พี่อยากรู้ส่วนตัวเฉยๆเนี่ยเพลงเพื่อนพี่ดังมาก
พอพอ
เออ
คือคืองี้เพลงพี่ซานี้เนี่ย
คนหัวใจป่วยเลยเออไง
คือพี่ซา <laughs> คือพี่ซานี้เนี่ย
เฮ้ยเพลงเพลงแรกเขาก็โอ้ย
ดีนะกบวดูดเสียงไม่ดูดเสียงเจ็บแน่คิว
เอ้ยเพลงเพลงแรกเขาดีนะ
เฮ้ยแต่ แต่ไม่ดูเสียงแต่ปากอ่านชัดเออใช่
ป้าล้างชัดเหรอ
เออ
ใช่
อีเลว
โอ้โหนี่ไม่ดูดเสียงไม่ดูดปากด้วยอืม
ดูดปากอะ
มันไม่ใช่ทางที่น้องน้องก็จะมาคุกคาคีอะไรให้แฟนคลับล่ะ
โอเค อ๋อเหรอ
เออ
มันไม่ได้มันต้องมีความหมายดีๆจะมาผิดมากหมายให้แฟนคลับได้เหรอไม่ได
อืม อ่า
อ๋อ
้เพลงฉันมันเป็นเพลงกัดจิก
ก็จริง
อ๋อไม่ใช่ส่วนตัวฮะไม่ใช่เป็นที่คนเป็นที่เพลงฮะ
เป็นนี่คนด้วยนี่แหละ
<laughs> เอากลับมาของNATTHEWดีกว่านี่ก็ถือว่าเรามีโอกาสได้เลือกเพลงด้วยไหม
ครับ มีโอกาสได้เลือกเพลงไหมก็คือเอ่อมีครับเป็นเป็นการแชร์ไอเดียกันระหว่างผมนักร้องแล้วก็โปรดิวเซอร์พี่แม็กซ์สลันแล้วก็ทีม marketing ทุกๆคนนะครับที่ดูแลแชร์ว่าเออเราอยากที่จะนำเพลงความหมายดีๆใน
ครับ
เอ เอฟ เนี่ยเพลงไหนมามอบให้กับแฟนๆอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็
อืม แล้วผมว่าเพลงนี้มันตอบโจทย์
สุดท้ายเป็นเพลงนี้
ใช่แค่ชื่อเพลงก็บ่งบอกอยู่แล้วไม่เสียใจที่ได้รักเธอ
ใช่ครับ ใช่แล้วก็อีกหนึ่งอีกหนึ่งความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าเออดีแล้วนะที่มันเป็นเพลงเพลงนี้เพราะว่าการที่เอ่อเราเอาเพลงของศิลปินที่เราชอบมา
นะฮะ ครับ
cover มันก็รู้สึก
เออ
เออรู้สึกพิเศษไง
ฮะ
อืม
และเราก็ชื่นชอบพี่พัชชาอยู่แล้วด้วยใช่และการได้นำเพลงพี่พัชมา
อ๋อเขาเป็นแฟนคลับพัชชาอยู่แล้ว
cover ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งดีๆอะไรเงี้ย
ใช่แล้วเคยถามNATTHEW NATTHEWเป็นแฟนคลับพัชชาเพราะพัชชาเป็นรุ่นพี่ตอนที่พัชชาประกวดอยู่นัททิวเชียร์ตลอดเลยแต่ไม่
เขาก็ไปเชียร์ใช่
ฮะ
เคยโหวต
<coughs> โหวต
<laughs> เออ
โหวตด้วย
เออเออ
โหวตด้วย
ล้อเล่นล้อเล่นมีได้ไปขอเจ้าตัวปะ
ครับ เออเนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่าเจ้าตัวรู้หรือยัง
เขารู้ยัง
เออคุณมีโอกาสได้ไปเจอพัชชาแล้วก็แบบ
เขารู้ยังเขารู้ยัง ยัง
ทีมงานครับขออนุญาตต่อสายพัชชาครับ
นี่ marketing บอกไม่รู้ไม่รู้
ทีมงานครับผมขออนุญาตต่อสายพัชชาได้ไหมครับ
เขาอยากให้เขาตื่นเต้น
เอาเอาเบอร์พัชชาโทร phone in เลยนะฮะเดี๋ยว
อยากให้เขา
เอ้ย
รบกวนรบ
รู้
อะไรเนี่ย
รบผมอยากเห็นNATTHEWพูดเออพี่พัชชาเพลงพี่สมมุตินะสมมติเดี๋ยวเราโทรไปไม่รู้ว่าเขารู้หรือยังนะแต่ลองพูดเรื่อยๆว่าพี่พัชชาขอเอาเพลงพี่มาร้องหน่อยได้ป่ะ
อ๋อ อ๋อ
อะไรเงี้ยแบบให้NATTHEW
อ๋อ เออ
เออพูดพูด
ให้NATTHEW คุยนะ โดยที่ไม่ต้องบอกว่าอยู่ในรายการนะ
อืม
อ๋อโอเคโอ
เขา
เออเออ
เคโอเค
เขาเขารู้ป่ะเขารู้ไหมว่า
เขาเขายังไม่รู้ฮะ
นัดนัดมา
รู้ป่ะ
คือผมไม่รู้ว่าทีมงานบอกหรือยังแต่ว่าผมยังไม่ได้บอกเลย
เฮ้ย พี่ขอเบอร์หน่อยเฮ้ยขอเบอร์ ขอเบอร์พัชชาหน่อยขอเบอร์พัชชาหน่อยต่อต่อตรงต่อตรงอยากรู้อยากรู้แล้วถ้าเกิดเขาแบบ
ไม่ไม่
ดูดูว่าเจ๊เขาจะคิดยังไง คือเอ้ยขอจะเรียกตังค์เปล่าอะไรเงี้ย เออนะฮะดูฮะNATTHEWแสดงว่ายังไม่ได้เจอตัวเป็นๆของพัชชาเลย
ยังไม่ได้เจอคือคือตอนทำเนี่ยตอนทำเพลงเพลงนี้นะครับที่ไปอัดเสียงเนี่ยก็คือว่า เอ่อแฟนคลับก็ไม่รู้ว่าเป็นเพลงอะไรเพราะว่าเราเราถ่ายรูปลง ไอ จี ก็แค่แบบเออวันนี้มาทำเพลงพิเศษแค่นั้น
เออเออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาเบอร์ป่ะใช่เบอร์นี้ป่ะ
เฮ้ยกูจะพูดออกอากาศได้ไงเรา
ไม่ใช่นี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 ่เอาไปดูดิ
เออเออเอออ่าอ่าอ่า
เออนั่นแหละก็คือเลยเลยยังไม่แน่ใจว่าพี่พัดรู้หรือยัง
เออเออโทร โทรโทรแล้วดึงสายเข้ารายการนะเดี๋ยวให้NATTHEWคุยเลย
เขาว่างอยู่เปล่าตอนเนี้ย
ไม่ว่างก็จะคุยเอาไม่ใช่
ทำงานเปล่า
ทำงานหรือเปล่า
เออเออนะแสดงว่ายังคือค่ายก็บ่งบอกให้
ทำงานหรือเปล่า
NATTHEW ไปแล้วตอน NATTHEW แบบทำโปรเจกต์ก็โพสให้แฟนๆแต่เขาไม่ได้บอกว่าเป็นเพลงอะไรด้วย
อ่า
อื
แต่เจ้าตัวตัวเองก็สนิทกับพัชชาอยู่แล้วด้วยนะใช่ไหม
มใช่ ก็ชื่นชอบแต่ว่าคือเราก็ช่วงนั้นเราก็ทำงานเยอะด้วยไงครับก็เลยไม่ไม่ไม่ได้มีเวลาเหมือนแบบอุ้ยไลน์ไปเมาว่าอุ้ยเอาเพลงพี่พัดมาร้องนะครับหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
อืม
ครับ
เขาเขาก็งานเยอะเขาก็ต้องเตรียมตัวของเขาไงที่จะไป
ใช่
ก็ทำงานใช่ครับ
ทั้งคู่เลย
ได้ไหมได้ไหมติดต่อได้ไหม
เออเดี๋ยวลองดูลองดูนะฮะระหว่างนี้
ให้เบอร์ไปแล้วให้เบอร์ไปแล้ว
รอแป๊บหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมครับน่าตื่นเต้นจริงๆนี่ถือว่าเป็นโปรเจกต์พิเศษที่ก็เป็นแฟนคลับของรุ่นพี่เราด้วย
ใช่ แต่เราอยากฟังแล้วอ่ะเราอยากฟังว่าแบบดนตรีจะเป็นแบบไหนไงเพราะว่า
เออตื่นเต้นเมื่อ
อ๋อ
เราก็เคยฟังแต่แบบของพัด
ไหร่อ่ะ
คือว่าอ่าที่ผมแฟนๆได้ฟังครั้งแรกคือในวันงานแฟนมีตติ้งแต่ว่าอันนั้นคือไม่ไม่ใช่แบบ
อ๋อไม่
เวอร์ชันเต็ม
สำเร็จเสร็จสิ้นเป็น
อ่าฮะ
อืม
เป็นเป็นผมร้องสดให้ฟัง
ร้องสดไม่ใช่ master
อ๋ อ
ใช่ใช่แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นวันแรกที่ทุกคนได้ฟังกันแล้วก็มีมิวสิกวิดีโอให้ดูด้วย
ในการเป็น track
โอ้ยจริงเหรอ
ใช่ครับแต่ว่ามิวสิกวิดีโอนี้เป็นแบบว่าแฟนๆดูน่าจะอินมากเลยเพราะเป็นเป็นภาพบรรยากาศใน
fan meeting
ในแฟนมีตติ้งให้ดู
อ๋อจริงเหรอ
เลิศ
แล้วก็บรรยากาศการทำงาน
น่ารักอ่ะ
อยู่ไหนอะดูเวกนี้ได้ปะ
ของเพลงเพลงนี้
เออนะฮะก็เรียกได้ว่าทำขึ้นมาให้กับแฟนๆ
ใช่ใช่ครับ
นะครับแล้วที่นี่ก็จะ
อ๋อเดี๋ยวหกโมงให้ดูครั้งแรกเลยครั้งแรกของโลก
ใช่ พรีเมียร์เลย
โอ้ยดูยิ่งใหญ่เออ
ของโลกจริงๆ
เออของโลก
จริงๆ
ของโลก
ของสามโลกสิบแปดโลก
จริงๆ
ของทุกโลกอะ
นะฮะ ใช่ใช่ที่
ครับ
โลกไหนก็ไม่ได้ดูได้ดูแค่เราอะเออ
เราจะ นัททิวครับผมเชื่อว่าตอนนี้แฟนคลับคุณที่ติดตามคุณตั้งแต่คุณประกวด
อืม
ดูรายการเราอยู่
ครับ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคุณมาโดยตลอดตั้งแต่คุณแบบมีผลงานเพลงผลงานแสดงหรือละครเพลงละครเวทีจนคุณโกอินเตอร์
ใช่ อืม
อยากจะบอกอะไรกับเขาที่คุณทำซิงเกิลนี้ออกมาเพื่อเขาอ่ะ
อืม ครับผมก็ก็คงอยากจะบอกแฟนๆว่า มันต้องมีคำว่าขอบคุณอยู่แล้วแหละเนอะแล้วก็ขอบขอบคุณแฟนๆทุกๆคนมากๆที่ที่ให้การสนับสนุนผมมาโดยตลอดนะครับผมก็เคยพูดประโยคนี้แล้วครั้งหนึ่งตอนตอนแฟนมีตติ้งนะครับก็จะบอกแฟนๆบอกว่าเอ่อความสำคัญของเขาที่มีต่อเราเนี่ยเหมือนกับว่าลองมองย้อนกลับไปแล้วเหมือนกับผมจากเด็กคนหนึ่งที่เข้ารายการประกวดร้องเพลงธรรมดาทั่วไปไงครับพวกเขาก็อยู่เคียงข้างและผลักดันผลักดันจนกระทั่งหลุดออกไปจากแค่ในแวดวงของแฟนคลับ เอ เอฟ ได้เราสามารถหลุดออกไปเล่นละครแล้วก็ทำงานอะไรที่มัน mass มากขึ้นแล้วแบบจนวันเนี้ยด้วยบริษัทด้วยนะครับ
อืม
True Fantasia แล้วก็การผลักดันของแฟนๆเขาเนี้ยผลักดันผมจนแบบทะลุออกไปนอกประเทศได้แล้วไงครับก็ก็อยากจะขอบคุณพวกเขามากๆแล้วก็ขอบคุณที่ทุกวันนี้ก็ยังอยู่แล้วก็ยังคงเป็น
อืม ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลพี่พัฒน์เหรอครับ
ได้ยินไหมคะ
พี่พัฒน์ NATTHEW เองนะ
อ้ายสวัสดี
<laughs> พี่พัฒน์สวัสดีครับผมมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังว่า ผมจะเอาเพลงพี่พัฒน์ไป cover แหละได้ปะ
เพลงไหน
<laughs> เพลงเออคือผมอ่ะชอบเพลงไม่เสียใจที่ได้รักเธอมากแล้วก็รู้สึกอยากจะไป cover ครับได้ไหมครับ
ตายแล้วถ้าเป็นน้องรักขนาดนี้พี่ให้ได้เสมอ
อะไรนะไม่ค่อยได้ยินเลยครับ
ถือว่าเป็นน้องรักขนาดนี้พี่ให้ได้เสมอ
โอ้ขอบคุณครับ
จริงเหรอนี่คือเอาไป cover แบบเอาไปเล่นๆหรือเอาไปจริงจังเลยเนี่ย
ก็ผมคิดว่าผมผมจะ cover เอาไปเรียบเรียงเพลงแล้วก็เอามาเสนอออฟฟิศดูครับ
โอ้เปรี้ยวเนาะ <laughs> ทำมั่งดิขอขอ cover เพลงฮิวมั่ง
เอา cover เพลงนี้แหละพี่พี่พี่พัดพี่พัดคิดตังค์ปะ
ไม่คิดไม่คิดมากอดพี่แรงๆทีหนึ่งพี่ชื่นใจ
<laughs> โอ้นี่นี่ แล้วก็จะทำมิวสิกวิดีโอด้วยพี่พัดมาเล่นเป็นนางเอกให้หน่อยได้ไหมครับ
แรงได้
อ่ะแรงแต่ได้ใช่ปะ
ได้
แรงแต่ได้แรงแต่ได้
อะไรเจ๊อะไรอะไรอะไรเฮ้ยคุยอะไรกัน
พัดพัด พัด พัด
อะไรบ้าเรื่องส่วนตัวผู้หญิงผู้ชายเขาคุยกัน
รู้
อ้าวรู้เหรอใคร
รู้อันนี่
ไม่แต่จะบอกว่าเปล่าพัดแต่จะบอกว่าเพลงพัดอะเสร็จแล้ว
ไหน
เสร็จแล้วเขาพรีเมียร์วันนี้แล้ว
จริงเหรอ
เออ นี่พัดกำลังออก
<laughs>
SiamDekLen แล้ว NATTHEW อะมาออก SiamDekLen
เออ
จริงเหรอ
เพื่อโปรโมทเพื่อโปรโมทเพลงไม่เสียใจที่ได้รักเธอของพัชชา
เอ็ม วี ก็เสร็จแล้วแกคงไม่มีทางได้เล่นหรอก
ทรยศพี่มากอ่ะนี่พูดเลย
พี่พัดคือคือจริงๆอ่ะทำทำมาจนเสร็จแล้วเป็นเพลงที่คราวนี้นัดนัดตีความหมายเป็นให้ความหมายดีๆเนี่ยให้กับแฟนๆ
อ๋อ
อืม
เอออย่างนี้แล้วก็เสร็จสิ้นทุกอย่างแล้วแล้ววันนี้พรีเมียร์ก็เลยโทรมา
เสร็จแล้วก็คือเสร็จแล้วแล้วน้องถึงมาขออนุญาต
ใช่ใช่แล้วก็เลย
เรียกว่าเคารพกันมาก
เออแล้วน้องน้องก็เลยบอกว่าถ้าเกิดพี่พัดให้เนี่ยจะให้พี่พัดเล่นเป็นนางเอก เอ็ม วี แต่ว่าวันนี้พี่มีที่พรีเมียร์ที่แรก
มันไม่ทัน มันไม่ทันแล้ว
เออเออ
คือบังเอิญว่าถ่ายไปแล้วเท่านั้นเอง
เออเออเออ
เออ เอาวันนี้ขอบคุณพัชชามากๆเลย
นะฮะ
พี่พัด
นะคะที่
แล้วก็
ขอบคุณมาก
สดขนาดนี้
เพลงเพลงนี้ก็จะกลายเป็นเพลงต้นฉบับของ NATTHEW
โอ้ยไม่ใช่
นะครับผม
ไม่ใช่ของพัด ยังเป็นของพัดอยู่เออ
โอเคขอบคุณพระอาจารย์น
ขอบคุณพัดมาก
พี่พัด
ะ
เลย
ขอบคุณนะครับ
คร
โอั
บ้
เออได้เห็นคุยกันแบบสดๆได้ขอกันต่อหน้าต่อตา
บ๊ายบาย
เขาไม่
เห็นไหมพี่
แบบนี้
รู้ตัวเขาก็ไม่รู้ตัวไง
พัดน่ารักไม่
น่ารักอุ้ยแรง
โอ้ยบ้าแรงโอ้ยทำเสร็จแล้วอ้าว
โอ้ตลก ใจใจจริงนี่คือมั่นใจว่าฉันจะได้เล่น เอ็ม วี
เอ็มวีเสร็จแล้วอ้าว
นะครับแต่วันนี้เราจะพรีเมียร์กันที่แรก
ใช่หกโมงหกโมง
ซึ่ง น่าสนใจว่า
ครับ
นี่คือนางเอก เอ็ม วี คุณก็คือแฟนคลับทั้งหมด
เป็นแฟนๆใช่ครับ
อืม
อิ่มนะ
ใช่ใช่คือ
แค่ฟังก็อิ่มแล้วอะ
ผมคือเอาจริงๆผมว่ายังไม่เห็นตัวแบบตัว final เลยนะมิวสิกวิดีโออะ
จริงเหรอ
จริงๆเนี่ยเดี๋ยวจะมาดูพร้อมกันผมผมเห็นแต่ตัวแบบที่ยังไม่ final ซึ่ง
เป็นฟุตเห็นเป็นฟุต
ใช่ซึ่งอันนั้นก็แบบประทับใจมากแล้วครับ
อ่ะ
ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเรามีให้ดูแน่นอนครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปหนึ่งเพลงก่อนแล้วช่วงหน้ามีเกมด้วย
ใช่ ไปเลยครับ
ช่วงหน้าใครอยากเล่นนะเอสวักสยามเล่นส่งมาแปดเจ็ดแปดเจ็ดครับ
เข้าไปเลย
มา ได้เวลาแล้วครับที่เราจะมาเล่นเกมนะระหว่างคุณผู้ชมนะครับกับNATTHEWซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่ชื่อว่าสุดเสียงโดมิโนคุณพลังเยอะมากตอนนี้
alert นะ
ทำไมอ่ะ
อืม ตื่นตีห้าไม่ใช่เหรอ
ตื่นตีห้าตื่นตีห้าทุกวัน
โหพลังยังเยอะอยู่เลย
ใช่ ตื่นตีห้านอนหกโมง
ฮะ
ไม่ตื่นมาฉี่เหรอ
ตอนนี้ มันก็เลย alert
ไม่ใช่ก็ตื่นมาทำงานสิ
อ๋อนะครับเอาย้ำนะครับ
อ๋อตื่นไปฉี่ครับ
S เว้นวรรคตามด้วยสยามเด็กเล่นส่งมาเลยแปดเจ็ดแปดเจ็ดกติกาง่ายมากๆครับ
ครับ
อืม
ก็เล่นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
<laughs> ทำไมทำไมไม่รับเขาหน่อยหรอ
เออมันไม่ทันจริงๆน้องมันช็อตน้องเคยเป็นไหมเวลาเราทำงานตั้งแต่เช้าออกมาแล้ว
เป็นจังหวะช็อตเป็นจังหวะช็อต แล้วเมื่อ
ครับ
มันจะช็อ
กี้มันยัง alert อยู่เลย
ครับ
ตอย่างนี้คือน้องเนี่ยจะต้องพูดชื่อพูดชื่อ NATTHEW อย่างเช่น
นะ ส่งตาแบงค์ใส่พี่ด้วยเมื่อกี้หันมายิ้ม
อ่า
NATTHEW
เออ
ในระหว่างนั้นเนี่ยNATTHEWก็ตั้ง
เออ
ทั้งหมดสิบห้าอันให้เป็นโดมิโน
เออ
แต่น้องต้องเสียงไม่ขาด
ถ้าเสียงขาดคือหยุด
อืม
แปลว่าNATTHEWต้องตั้งให้เร็วที่สุดเพื่อช่วยน้อง
เออ
อ๋อโอเคโอเค
นึกออกปะ
ยกตัวอย่างนะเอาซ้อมซ้อมเดี๋ยว
นึกออกนึกออก
มาแต่เขาพูดเขาพูดเขาพูดคิวเขาพูดคิว
ผมเป็นสมมุติอ่าโอเค อ่ะ
หนึ่งสองสามเอายัง
ใครให้NATTHEWลองต่อดูดิ
อ๋อ
เออเดี๋ยวกัน NATTHEW นะ
เออพูดNATTHEW ไปเลย
หนึ่งสองสามNATTHEW
นี่ดูคนนักร้องที่เป็นระดับ professional ของประเทศนะครับพลังเสียงของเธอไม่ธรรมดาเวลาร้องหน้าหน้าท้องแบนราบแต่เวลาหยุดร้องเมื่อไหร่พุงออกทันทีนะครับคนนี้คือซานิคุคาคินะครับแหมถือว่าไม่ธรรมดา มันคำว่าทิวยังไงมันพูดถือนะครับตอนนี้นี่นะครับคือการออกเสียงอักขระ
เสร็จแล้ว
สุดยอด
โอ้ยเก่งนะ
นะนี่คือตัวอย่างที่ดีนะฮะ
ผมชอบตอน accent ผมชอบ
น่าจะมืด
ผมชอบตอนตอน
หน้ามืด
accent อะนัททิว แล้วก็ลด volume เออ
อืมแล้วรักษารักษาระดับรักษา
เอ
รักษาระดับ
ระดับ
อ
รักษาระดับ
มันเป็นเรื่องของการกำหนดลม
มันง่ายมากน้องมันง่ายมาก
ไอ้พวกที่มานัดที
ไม่ได้ไม่ได้
สั้นหมดอ่ะ
มันต้องแบบนี้NATTHEW อย่างนี้
ค่อยๆไปค่อยๆไป
เออ
ค่อยๆไป
ไหลๆไหลๆไหลๆ
ถูกต้อง
โหนี่บอกเทคนิคด้วยเนี่ย
บอกเทคนิคบอก trick มี trick
เออ
หลายๆสายที่โทรมาบอกทริคไปแล้วนะผมเออเรียกได้ว่าชอบมานัดที
<laughs> ใช่
หมดลมก่อนทุกทีผมเห็น
หมดลมอย่ามาดังอย่ามาดังใส่ไม่เอาเบาได้
อย่ามาดังใส่มาดังใส่
ขอให้ไม่ขาดเป็นพอ
เออโอ้นี่นะทิวมีการวางวางในแบบที่ตัวเองถนัด
ไม่ไม่วางมั่ว
มั่ว
อ๋อเหรออ๋อ
เหลือมั่ว
วาง
ผม
วาง
มั่วมั่ว
ก็นึกว่าเป็นทริคเขาเออ
วางมั่วมั่ววางมั่วมั่ว
นะฮะแหมสุดยอดจริงNATTHEWจะมีผลงานละครในในทั้งไทยและเกาหลีให้แฟนๆได้ชมอีกไหมครับเพราะว่าก่อนที่คุณจะไปเนี่ยคุณก็มีผลงานละครในประเทศไทยเสร็จแล้วคุณก็ไปถ่ายละครที่เกาหลีจนตอน
อืม
ครับ
นี้คุณกลับมาเดี๋ยวคุณจะไปอีกยาวมาก
ครับ
มีแผนอะไรติดต่ออะไรกันไว้ไหมฮะ
ตอนนี้คือผลงานทางด้านละครเนี่ยผมอาจจะต้องพักพักไว้ก่อนเพราะว่าตอนนี้คิวของการที่จะไปเกาหลีต่อไปเนี่ยคือการทำงานเพลงเป็นหลัก
หยุดหยุดพัก
อืม
แล้วก็ทำงานเพลงคราวนี้เนี่ยก็ใช้เวลายาวเพราะฉะนั้นการที่เราจะ จัดการเรื่องคิวอาจจะลำบากนิดนึงก็เลยเบรกก่อนแล้วเดี๋ยวทุ่มเทงานเพลงเสร็จปุ๊บเมื่อเราจัดสามารถจัดสรรเวลาได้ก็น่าจะมีผลงานละครให้แฟนๆได้ดูกันอีกแน่นอน
อืม แปลว่าตอนนี้ก็เป็นเหมือนช่วงเตรียมตัวเนาะเตรียมตัว
ตอน อืม
ใช่ครับ
แบบเตรียมพร้อมเตรียมร่างกายอะไรอย่างเงี้ย
ต้องฟิต firm ร่างกาย
เตรียมเตรียมร่างกายเพื่อทั้งสองงานแหละแต่ว่าก็แค่ตอนนี้เราโฟกัสงานเพลงก่อน
พอช่วงถ้าเกิดสมมุติว่าไปเร็วๆนี้อย่างที่บอกหน้าหนาวเลยนะแล้วเกาหลีเวลาหนาว
นี่
อืม
หนาว
อืม
อืม
อะไรนะ
หนาวสะท้านเลย
ใช่
เกาหลีหนาวสะท้านเลยนะ
เมื่อกี้ไม่ได้พูดอย่างนี้นี่หว่า
<laughs> ดูดดูด
เกาหลีเวลาหนาวนี่หนาวสะท้านคุณผู้ชม
ดูดเสียงดูดเสียงครับ
ใช่ใช่
หนาวแบบโอ้ยหิมะตก
ใช่
อืมอืมอืม
ก็ใช่
ใช่
<laughs> ก็ใช่ดิเออแหมผมนึกว่าจะเปรียบเทียบอะไรที่มัน
หิมะตก เออ เออไม่ก็มันหนาวมันหนาวเลยนะ
พิเศษกว่านี้หน่อย
เออ
ครับ
ลำบากใจเลย
เพราะมันทำไมมีอะไรดูดเสียงมาเยอะเลย
จังหวะที่ผมไปนี่ผมจำได้เลยโห
ที่ไหน
นี่เกาหลีอะตอนช่วงมันหนาวเนี่ย
อ๋อเป็นไงครับ
โอ้ใช่เกายืนยืนอยู่เงี้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วแล้วจำได้เลยผมไปช้อปปิ้งอะไรเมียงดง
เมียงดง
อ๋อ
แล้วไปไปวันหยุด
อืม
ห้ามขึ้นแท็กซี่ดำ
ทำไมอ่ะ
มันแพง
มันแพงมากคุณ
อ่ะเราต้องขึ้นขึ้นแบบไหนไม่รู้
ต้องขึ้นแท็กซี่ขาวคือโหผมขึ้นแท็กซี่ดำจาก
เพราะอะไรเพราะมันเป็น
จากดงแดมุน
มันเป็น นี่คุณ
ไปโซทาวเวอร์
อืม
จุกเลยอ่ะ
มันเป็นไงจริงเหรอ
มันขึ้นเป็นวิ
เออ
เพราะอะไรนะทิวเพราะ
ขึ้นเป็นนาที
คือคือที่เกาหลีเนี่ยจะมีจะมีแท็กซี่หลายระดับครับมัน
อะไร
เออ
จะมีแบบว่าแท็กซี่ธรรมดากับแท็กซี่แบบแพง
ไฮโซหน่อย
อ่าอ่า
ใช่แล้วก็แท็กซี่แท็กซี่สีดำเนี่ยจะเป็นแท็กซี่ที่แพงคือคนขับเนี่ยจะขับดีมากแล้วก็
ครับผม
ขับดีขับช้าด้วย
พูดดี
ดีคือทุกอย่างดี
ต้องให้ติปไหม
เอ้ยไอ้ติดไม่แน่ใจไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องให้ทิปหรอกเพราะว่าแค่แกจ่าย
เพราะนี่นี่
จ่ายตามปกติ
แกก็จุกแล้ว
ฉันไปอเมริกา
เออ
ขึ้นแท็กซี่ตามภาษาบ้านเราก็คือโอเคเราให้ค่าแท็กซี่คือจบเพราะ you มีชาร์จอยู่แล้ว
เออ เออเออ
เออ
ซึ่งเขาชาร์จมาพอลงจากรถ
ขอทิป
ทวงทิป
เออเออมันเป็นเรื่องปกติถ้าเป็นสหรัฐอเมริกาเวลากินข้าวก็
อ๋อเหรอ
ยื่น
ต้องทิปสิบเปอร์เซ็นต์
ยื่นให้สิบเหรียญมองหน้า
อ่ามองหน้าเขาคิดเป็นสิบเปอร์เซ็นต์หมดไงคุณ
ฉันบอกว่าสิบเหรียญบ้านฉันมันก็หลายตังค์นะ
เออ
ดิปะ
สามร้อยแล้วอ่ะเกาหลีนี่ขึ้น
โก
เกาหลีไม่ต้อง
เป็นขึ้นเป็นแบบวินาทีแล้วคุณแบบหกสิบหก
เกาหลีจ่ายเท่านั้น
จริงเหรอ
พันหกพัน
อืม
แล้วคิดทีนี่สะสะอึกผมขึ้นไปอ่ะผมจำได้ผมขึ้นแท็กซี่ดำก็เป็นรถตู้แล้วมีประตูเปิดอย่างเงี้ยผมก็ขึ้นไปนั่งนั่งปั๊บเดเด เดนะเด
แพงมาก
แล้วก็ยื่นยื่นยื่นมาเป็นแบบเหมือนกับเป็นแผ่นกระดาษไม่ใช่คือเหมือนเป็นเขียนภาษาบอกนักท่องเที่ยว
ราคา เออเออ
ซึ่งยื่นมา
อื
ให้กูอ่านแต่ว่าก็เป็นภาษาเกาหลีให้กูอ่านซึ่งกูอ่าน
ม
ก็ไม่รู้
ออก
เอาเหรอเ
เรื่อง ก็
เออ
ป็นตัวอักษรภาษาเกาหลีเหรอ
ไม่รู้เรื่องอยู่ดี
ใช่ใช่คือถ้ายังเป็นภาษาอังกฤษยังพอเดาๆได้
ครับ เอาตาย เออเออ
อ่า
ภาษาเกาหลีก็อ่านไม่ออกก็เด
เออ
เด เดรู้เรื่องเลยกับรถเดียวขึ้นโซลทาวเวอร์จ่ายไปหลายหมื่นวอน
เออ เอามามาตอนนี้เล่นเกมกันดีกว่าคุยเรื่องเกาหลีสนุกสนานกันมาแล้ว
โอ้ตาย เออ
ครับ
นะคะ
ครับ
น้องมาแล้วด้วยสวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ
อะไรนะ วาวาทักทายพี่ NATTHEW แล้ว
สวัสดีครับน้องวา
เอาล่ะกติกาที่วาจะต้องเล่นก็คือพูดชื่อพี่ NATTHEW ให้ยาวที่สุดจนกว่าพี่ NATTHEW จะตั้งโดมิโนครบสิบห้าอันโอเคไหมคะ
ไม่ยากนะไม่ยาก
ห้ามเสียงขาดก่อนนะ
มีเทคนิคนะ
ค่ะโอเค
พร้อมนะไม่วอร์มนะเอาจริงเลยนะ
ผมว่าชมมีพวกวอร์มใช่ไหมครับ
เอาจริงนะ
หนึ่งสองสามเริ่ม
อุ้ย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  เฮ้ยนี่หยุดไปแล้วเหรอ
ยังยัง
เสียง
สองมือได้นะ
เสียงน้องอะ
ยังไม่หยุด
สองมือได้สองมือได้ เฮ้ย
หยุดไปนานแล้วว่ะ
จริงเหรอ
น้อง
เฮ้ยรถพยาบาลครับไปบ้านวาด่วน วา
คือคือน้องหายไปเงียบๆแบบหายไปเลยอะฮัลโหลครับ
วา
ฮัลโหลค่ะ
วายังอยู่นะ
ยังอยู่ค่ะ
เออเอาเอาเอาให้อีกทีให้อีกทีให้อีกที
โอ้ยผมอยากถอดสูทมากเลยอะมันมันทำให้ร่างกายผม
มันมัน มันแข็งใช่ไหมให้อีกทีดีกว่าให้อีกทีเอาใหม่นะคราวนี้ตั้งใจถ้าครั้งนี้ไม่ได้เราไม่ได้เลยนะคะ
ใช่
ใช่
ค่ะ
จริงๆแล้วเกมนี้มันง่าย
หนึ่ง
เดี๋ยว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 
มาก จริงๆเกมนี้มันง่ายมากมันแค่มีทริคหรือว่าเทคนิคนิดเดียวจะทำได้
โอ้ถอดสูทได้ไหมเนี่ย
ถ้าเป็นพี่พี่จะทำไงรู้ไหม
ทำไง
ถ้าพี่จะเล่นเกมนี้ถ้าพี่รู้นะว่ามีเกมนี้ปุ๊บแขกรับเชิญเป็นNATTHEWพี่ลงทะเบียนปั๊บง่ายๆก่อนที่เขาจะโทรกลับมาลุ้น
อืม
พี่เข้า iPhone อัดเสียงนัทที
คิวคิว
โทรมาปั๊บ
สอนสอนให้เด็กขี้โกงเพื่อ
เออ
สิบห้าวิชนะเลย
เออ
โอ้ยขี้โกง
ง่าย
เอาเอาใหม่เอามา
มาก
ครับผม
หนึ่งสองสามเริ่มค่ะ
NATTHEW
สองมือสองมือเลย เออ
เฮ้ยแต่มือซ้ายผมสั่นอะ
ไม่เป็นไรนะตั้งแบบ
วาไปไหนแล้ววะ
จริงเหรอ
หมดแล้วไม่ได้อ่ะ
โอ้ย
วา วา วาลองลองลองพูดNATTHEWดังๆก็ได้นะถ้าเกิดเทคนิคของซานี้มันใช้กับวาไม่ได้
เขาใช้เสียงนี้
ลองลองลองอีกทีนึงได้ไหม ได้ไหมวา ได้ไหม หรือยอมแล้ว
ยอมเหรอ
เดี๋ยวนะต้องมีคนแข่งกี่คนเนี่ย
ยอมยอมน้องบอกยอม
คนเดียวพอถ้าทำได้ได้เลย
อ๋อคนเดียวเฮ้ยเฮ้ยอีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึง
เออเออ
อีกทีนึงอีกทีนึงเดี๋ยวพี่ช่วยละ
พี่ไม่รู้จะโทษน้องวาหรือโทษNATTHEWดีเลยนะตอนนี้
หนึ่งสองสามเริ่ม
NATTHEW
ฮะ
เออได้ว่ะเฮ้ยจบจบชนะเออยินดีด้วยวาNATTHEWทำสำเร็จแล้ว
ได้แล้ว
วาเก่งมากพี่ไม่เคยเจอศิลปินคนไหนฉลาดเท่านี้มาก่อนเลย
ไม่คือเมื่อกี้ตอนตอนเราเก็บอะระวังให้น้องอย่างนี้ไง
เออ ใช่
พอน้องมันจะทำมันก็แค่นี้
ถ้าลักษณะคือNATTHEWตอนช่วงก่อนที่ไปที่เกาหลีเนี่ยนะครับ
ครับ
แกบินผ่านมาเก๊าและแกเล่นนกกระจอกบ่อยนะฮะ
ใช่ เอามาเลย
แกเล่นไพ่นกกระจอกบ่อยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอมสีฟ้าผ่าโอ้ย
โอ้ โหนี่ โอ้ย โอ้ย
อันนี้เขาเรียกว่าตลกเจ็บตัวลงทุน
เฮ้ย ตื่นตีห้า
เอายินดีกับวาด้วยนะขอบคุณ NATTHEWมากมาเปิดแผ่นป้าย
ตื่นตี เฮ้
เออ
ดีกว่า
อ่าวาได้แล้ว
นะครับหนึ่งถึงเก้าน้องวาเลขอะไรดี
มา
เอาเลขสี่ค่ะ
เลขสี่นะ พร้อมนะซันนี่ขยับมาทางเขาหน่อยหมายเลขสี่พร้อมแล้วมาเลย โอ้ได้ตู้เซฟไปนะครับผม
ตู้เซฟ
โอ
ยินดีด้วยนะครับเดี๋ยว
้
NATTHEW จะใส่ขวัญถุงลงไปให้
โอ้ฮะ
เป็นถุง
บ๊ายบายนะครับ
ขวัญถุง
ขอบคุณครับผมน้องวาสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับ
เอ๊ะ
เอาแหละเรียบร้อยไปสำหรับคนแรกก็ถือว่าโชคดีไปยังไม่หายเจ็บนะยังไม่หายเจ็บอยากโดนอีกนี่ไงนี่ไงนี่ไงเอ้าโอเค เดี๋ยวตอนนี้ครับใกล้ได้เวลาแล้วสำหรับการ premiere นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะพูดไปเรื่อยๆเพื่อถึงเวลา premiere
ครับผม โอ้ยจะมาแล้วจะมาแล้วเอ็ม วี อยากดู
กี่โมงแล้วเนี่ย
ตอนนี้นะครับเหลือแค่ห้าวินาทีครับจะได้แล้วครับสี่สาม
ห้า สี่ สามสองหนึ่งไปดูกันเลยช่วงหน้าจับถูก
สอง
เอ็ม วี ด้วยค่ะ
ครับผมนี่แหละครับ premiere ครั้งแรกในโลกครับไม่เสียใจที่ได้รักเธอ NATTHEW
ไปเล ย
วันนี้นะก็เลยมีบทเพลงพิเศษเพลงหนึ่งที่อยากจะมอบให้กับทุกคนนะครับเพื่อให้แฟนๆทุกคนเหมือนเป็นของขวัญชิ้นหนึ่งก่อนที่ผมจะไปทำงานที่เกาหลีแล้วก็เพลงเพลงนี้ที่เป็นของขวัญให้ทุกคนเนี่ยคือคือเพลงที่มีความหมายตรงกับสิ่งที่อยากจะบอกก็คือคำว่าไม่เสียใจที่ได้รักเธอ ฉันก็มันเหมือนคนทั่วไปรอคอยคนรักที่จริงใจไม่ต้องการจะอยู่คนเดียวและไม่ต้องการโดดเดี่ยวเดียวดายมีหัวใจก็อยากจะใช้ รักใคร สักคน ไม่อยากจะทนเหงาคนเดียวอีกต่อไป โอ้ แล้วก็ได้พบเจอกับเธอเจอคนในฝันทั้งที่ลืมตาเธอพาสิ่งดีๆที่ยังไม่มีใครให้กันมาให้ฉันซะมากมายใจ ที่เก็บไว้ ในที่สุดคงถึงวันได้ลองใช้ รักใครสักที จะมีแค่เธอคนเดียวจนถึงวันสุดท้ายมีเธอคนนี้ตราบลมหายใจ ของฉันมันจะหยุด สมมติว่าในวันหนึ่งเธอนั้นจะเปลี่ยนไป ยังไงชีวิตก็เคยได้ใช้ทั้งหัวใจเพื่อรักใครคนหนึ่ง เพราะว่าไม่รู้วันต่อไปเลยทำวันนี้ให้ดีพอพอเพียงในสิ่งที่คนคนหนึ่งนั้นพึงจะให้กัน มันไม่มากมายใจ ที่เก็บไว้ ในที่สุดวันนี้ก็ได้ลองใช้ รักใคร สักที จะมีแค่เธอคนเดียวจนถึงวันสุดท้ายมีเธอคนนี้ตราบลมหายใจ ของฉันมันจะหยุด สมมติ ในวันหนึ่งเราสองคนเปลี่ยนไป ยังไงชีวิตก็เคยได้ใช้ ทั้งหัวใจเพื่อรักใครคนหนึ่ง ซึ่งจะบอกและย้ำตรงนี้ ถ้ามีอะไรเปลี่ยนไป ฉันจะไม่เสียใจที่วันนี้ ได้รักเธอ ตราบลมหายใจ ของฉันมันจะหยุด สมมติว่าในวันหนึ่งเราสองคนเปลี่ยนไป ยังไงชีวิตก็เคยได้ใช้ทั้งหัวใจเพื่อรักใครคนหนึ่ง ก็เคยได้ใช้ทั้งหัวใจเพื่อรักใครคนหนึ่ง รักใครคนหนึ่ง โอ้ ซึ่งฉันเป็นสุขใจ ที่ได้รัก เธอ